สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กับไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นี้อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาดู พระปั๊มเขยื้อนนะครับรายการต่อสู้กับพระเก๊นะครับ EP ที่4นะครับวันนี้เราจะมาดูพระปั๊มเขยื้อนนะครับที่บอกว่าเก๊ยากๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเวลาพี่บอกปั๊มเขยื้อนเนี่ยแล้วคนมักจะบอกว่าถ้าพระปั๊มเขยื้อนเนี่ยมีโอกาสแท้สูงนะครับเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับคือเหรียญหลวงพ่อยิด วัดหนองจอกนะครับ ปี37นะครับรุ่นส่งน้ำนะ สร้างในปี37นะครับเป็นเหรียญ นั่งพานนะครับนี่ครับปี37นะของหลวงพ่อยิดนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ไม่ปั๊มเขยื้อนนะครับปั๊มเต็มฟอร์มสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันเนี้ยเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ปั๊มได้สมบูรณ์นะครับ ไม่มีการปั๊มเขยื้อนนะ เพื่อนๆก็ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของหลวงพ่อยิดก็ เหรียญรุ่นนี้ก็จะลงให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่วันนี้เรามาศึกษาการปั๊มเขยื้อนของพระนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าปั๊มเขยื้อนเนี่ยมีโอกาสแท้สูงเป็นยังไงนะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับมีโอกาสแท้มากกว่าที่เขาบอกกันนะครับว่าถ้าพระปั๊มเขยื้อนเนี่ยมีโอกาสแท้สูงนะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมว่าพระเนี่ยจะมีการปั๊มเขยื้อนนะครับเห็นไหมหัวหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีการปั๊มเขยื้อนเนี่ยสังเกตจากด้านบนเนี่ยจะปั๊มไม่เต็มเห็นไหม เนี่ยเป็นลักษณะของการปั๊มเขยื้อนนะครับของบล็อก พอบล็อกพระเนี่ยเขาจะไม่ปั๊มทีเดียวนะครับเขาจะปั๊มหลายครั้งนะในหนึ่งเหรียญเนี่ยอาจจะ 2-3 ครั้งเพื่อความคมชัดของเหรียญเนี่ยทำให้เกิดการเขยื้อนได้นะครับปั๊มครั้งแรกอาจจะตรงนะครับปั๊มครั้งที่2ไม่ตรงนะมันก็จะเกิดการเขยื้อนนะทำให้เราทราบว่าพระเนี่ยถ้ามีการปั๊มเขยื้อนเนี่ยมีโอกาสเปอร์เซ็นต์แท้สูงขึ้นนะครับ เนี่ยครับเพราะถ้าของเก๊เอาไปทอดเนี่ยเอาเหรียญที่ปั๊มเขยื้อนไปทอดเนี่ย มันก็จะเป็นรอยปั๊มเขยื้อนมาทุกอันใช่ไหมเราก็จะเป็นข้อสังเกตของพระเก๊ได้นะครับว่าพระเก๊ถ้าเป็นรอยเขยื้อนอย่างเงี้ย มันก็จะบ่งบอกความเก๊ออกมานะครับ ทำให้คนเก๊ไม่นิยมเอาบล็อกที่ปั๊มเขยื้อนไปทำนะ ทำให้ถ้าพระปั๊มเขยื้อน มีโอกาสเปอร์เซ็นต์แท้สูงกว่านะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าองค์นี้ปั๊มเขยื้อนเห็นไหม เห็นไหมตรงบริเวณหน้าผากของหลวงพ่อยิดเนี่ย จะมีการปั๊มเขยื้อน ทำให้เหรียญเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์แท้สูงมากนะครับ แต่นอกเหนืออื่นใดก็มีโค้ดก็ดูโค้ดพิจารณาประกอบนะครับเห็นไหม ว่าเป็นโค้ดตอก ประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามาลงรายละเอียดปั๊มเขยื้อนอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ มาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูหูเหรียญก่อนเห็นไหมปั๊มเขยื้อนเป็นไง นี่ครับปั๊มเขยื้อน เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะเป็นรอยเขยื้อนอย่างเงี้ยเห็นไหม เขยื้อนก็คือปั๊มไม่ซับไม่ปั๊มครั้งที่สองไม่ทับรอยเก่านั่นเองนะครับปั๊มครั้งแรกอาจจะเต็มฟอร์มนะครับปั๊มที่สองปั๊มครั้งที่สองเนี่ย เลื่อนไปนะครับหรือว่าลงมา บล็อกมันสั้นนะครับบล็อกน็อตหลุดมันมีตัวยึด4ตัวเนี่ย มันหลุดไปตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้บล็อกมันขยับนะครับทำให้ไม่ปั๊มจุดเดิม เห็นไหมบริเวณหน้าผากของหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหม ปั๊มก็เยื่อนลงไปเลยเห็นไหมมีหน้าผากเกิดขึ้นสองครั้ง ประมาณนี้นะ แล้วมันรู้เหรียญที่เต็มฟอร์มนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับว่ามันจะไม่มีร่องรอยการเขยื้อนของบล็อก แม่พิมพ์เกิดขึ้นเห็นไหม เห็นไหมมันจะสวยงามนะครับ เนี่ยมันก็จะเอาเหรียญที่มันเต็มฟอร์มอย่างนี้ไปเกนะครับ เพื่อให้ได้พระที่เต็มฟอร์มสวยงาม มันจะไม่เอาบล็อกที่มันเขยื้อนไปเกนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่มันจะเต็มฟอร์มนะครับ เห็นไหมหูเนี่ยมันจะไม่เกิดการเขยื้อนแบบองค์ที่แล้วนะ นี่นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับบล็อกเขยื้อนและไม่เขยื้อนนะครับใครมีข้อซักถามใดๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะรีบมาตอบนะเห็นไหมการเขยื้อนเนี่ยเขยื้อนแบบนี้นะ ที่เขาบอกเขยื้อนเขยื้อนคือปั๊มครั้งที่สองไม่ทับรอยเดิมนั่นเองนะครับ เขาจะปั๊มให้มันคมขึ้นเนี่ยแต่กลายเป็นน็อตหลุดเขยื้อนนะครับเห็นไหม เห็นไหมปั๊มเขยื้อนนะเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเจอพระที่ปั๊มเขยื้อนเนี่ยก็มีโอกาสแท้สูงมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใดๆเหรียญหลวงพ่อใดๆก็ตามนะครับ มีเปอร์เซ็นต์แท้เกือบ 60-70% นะ ถ้าปั๊มเขยื้อนอย่างเงี้ยโอเคนะครับ สำหรับพระปั๊มเขยื้อนนะครับต่อสู้กับพระเก๊ EP นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็เอามาให้ดูกันนะว่าปั๊มเขยื้อนเป็นไงเพื่อมีเพื่อนๆซักถามมานะครับว่าปั๊มเขยื้อนมีลักษณะเป็นยังไงนะผมก็ได้มาตอบเลยนะครับสำหรับใคร มีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าถ้ากด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้ดีมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน